ปรากฏการณ์การเปิดเผยทรัพย์สินของลิซ่า ศิลปินระดับโลกผู้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะสมาชิกวง Blackpink และในฐานะศิลปินเดี่ยว ได้กลายเป็นหนึ่งในประเด็นที่ผู้คนให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาไม่ใช่เพียงเพราะตัวเลขที่สื่อบางแห่งรายงานว่ามีขนาด มหาศาลเท่านั้นแต่ยังรวมถึงวิธีที่ลิซ่าใช้ความสำเร็จด้านดนตรีศิลปะการแสดงและการทำงานกับแบรนด์ระดับโลกอย่างเป็นระบบและมีแบบแผนความสนใจของสาธารณชนต่อทรัพย์สินของเธอมักสะท้อนภาพลักษณ์ของศิลปินที่มาจากต่างประเทศแต่สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้อย่างโดดเด่น ด้วยเส้นทางอาชีพอันยาวนานที่เริ่มจากเด็กฝึกในเกาหลีใต้ก่อนจะขึ้นเป็นหนึ่งในไอดอลหญิงที่โด่งดังที่สุดในโลกทำให้ผู้ชมวิดีโอต่างมุ่งจับตาว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้มีโครงสร้างรายได้และการลงทุนแบบใดที่ทำให้เธอเติบโตทางการเงินอย่างมั่นคงและยั่งยืนโดยไม่จำเป็นต้องระบุจำนวนเงินที่แน่นอนซึ่งในความเป็นจริงไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการทั้งหมดแต่มีหลักฐานชัดเจนว่าเธอใช้ความสามารถในการวิเคราะห์วิดีโอที่กล่าวถึงความร่ำรวยระดับโลกของลิซ่าจำเป็นต้องอาศัยมุมมองด้านเศรษฐกิจของอุตสาหกรรม K-ป๊อป และความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับรายได้หลายมิติโดยรายได้ของไอดอลระดับโลกไม่ได้มาจากค่าตัวการแสดงบนเวทีเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงรายได้จากสตรีมมิ่งการขายอัลบั้มการแสดงคอนเสิร์ตทั่วโลกรายได้จากลิขสิทธิ์ผลงานภาพลักษณ์โฆษณาแคมเปญระดับโลกการเป็น brand ambassador และการร่วมโปรเจกต์กับแบรนด์ luxury สิ่งเหล่านี้ทำให้ศิลปินระดับท็อปสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องแม้ในช่วงที่ไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่ก็ตามสำหรับลิซ่าความนิยมที่ขยายไปไกลทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกาทำให้การประเมินสินทรัพย์ของเธอถูกจับตามองในเวที สากลอยู่เสมอแม้ตัวเลขที่แท้จริงจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่แบบแผนรายได้เช่นนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเธอจึงถูกสื่อบางแห่งยกให้เป็นหนึ่งในไอดอลที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้หนึ่งในประเด็นสำคัญของวิดีโอคือการเปิดมุมมองต่อวิธีที่ศิลปินระดับโลกบริหารจัดการทรัพย์สินทางอาชีพซึ่งแตกต่างจากความหมายดั้งเดิมของคำว่าทรัพย์สินที่ผู้ชมทั่วไปมักคิดถึงเช่นบ้านรถหรือบัญชีเงินฝากสำหรับลิซ่าทรัพย์สินที่มีค่ายิ่งกว่าตัวเงินคืออิทธิพลทางวัฒนธรรมที่สามารถเปลี่ยนเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลในตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มโซเชียลการสร้างเทรนด์การเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อแฟชั่นและบทบาทในการขับเคลื่อนแบรนด์ระดับท็อปสิ่งเหล่านี้คือสินทรัพย์ไร้รูปแบบที่ช่วยขยายมูลค่าของเธอได้อย่างคาดไม่ถึงความสำเร็จเช่นนี้ไม่เพียงเพิ่มโอกาสด้านการตลาดแต่ยังเสริมสถานะของเธอในฐานะ Global Cultural Icon ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ในทางเศรษฐศาสตร์ยุคปัจจุบันวิดีโอยังกล่าวถึงประเด็นที่หลายคนสนใจหนึ่งในนั้นคือการใช้รายได้ของลิซ่ากับการลงทุนต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น จริงในหมู่ศิลปินระดับโลกการลงทุนใดๆของลิซ่าแม้จะไม่มีรายละเอียดเปิดเผยต่อสาธารณะแต่ก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแฟชั่นความบันเทิงและการสร้างแบรนด์ส่วนตัวเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เธอมีอิทธิพลสูงและมีฐานผู้ติดตามระดับสากลการขยายธุรกิจทางวัฒนธรรมยังเป็นหนึ่งในแนวโน้มของศิลปินเกาหลีใต้และศิลปินระดับโลกหลายคนเช่นการสร้างค่ายเพลงย่อยแบรนด์แฟชั่นหรือสตูดิโอผลิตคอนเทนต์ขณะที่ลิซ่าเองก็เคยถูกจับตามองในเชิงธุรกิจหลายครั้งซึ่งแสดงให้เห็นว่าศิลปินสามารถเติบโตทางเศรษฐกิจโดยไม่ ต้องพึ่งพาแค่การออกผลงานเพลงเท่านั้น แต่ยังอาศัยมูลค่าแบรนด์ส่วนตัวเป็นแกนสำคัญในการเพิ่มสินทรัพย์หนึ่งในความน่าสนใจของวิดีโอคือการชี้ให้เห็นว่ารายได้ของลิซ่านั้นเกิดจากความสามารถที่หลากหลาย ไม่ใช่เพียงบทบาทนักร้องหรือนักเต้นอย่างเดียวความโดดเด่นของลิซ่าในฐานะนักแสดงบนเวทีอินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่นและผู้ที่สามารถสร้างกระแสใหม่ๆได้ในหลายประเทศถือเป็นตัวอย่างชัดเจนของศิลปินยุคดิจิทัลที่มีรายได้กระจายจากหลายช่องทางไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเพียงบริษัทต้นสังกัดแบบในอดีตซึ่งเป็นเหตุผลให้เธอสามารถสอน ห้างความมั่นคงทางการเงินได้อย่างต่อเนื่องการเป็นคนไทยที่ก้าวสู่ระดับโลกยังช่วยสร้างตลาดใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งผลให้มูลค่าทางเศรษฐกิจของเธอสูงขึ้นยิ่งกว่าไอดอลทั่วไปและนี่คือสาเหตุที่ทำให้วิดีโอจำนวนมากมุ่งวิเคราะห์ความร่ำรวยของเธอผ่านบริบความสำเร็จระดับนานาชาติความนิยมของลิซ่าในยุโรปและอเมริกาส่งผลให้เธอกลายเป็นไอดอลที่ถูกเชิญไปร่วมงานระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีผลโดยตรงต่อค่าตอบแทนของเธอในตลาดสากลเพราะค่าตัวของศิลปินในระดับ Global Headliner สูงเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับศิลปินที่มีฐาน แฟนเฉพาะภูมิภาคการร่วมงานกับแบรนด์หรูการขึ้นปกนิตยสารระดับโลกและการเป็นหน้าโฆษณาในเมืองใหญ่เช่นปารีสนิวยอร์กลอนดอนล้วนเป็นกิจกรรมที่สามารถเพิ่มรายได้และมูลค่าแบรนด์ส่วนตัวอย่างมหาศาลความทรงอิทธิพลของลิซ่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้สื่อทั่วโลกจับตาดูว่าเธอได้ก้าวข้ามจากไอดอลเคป๊อปไปยัง Global Luxury Icon แล้วหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าบทวิเคราะห์ในวิดีโอดังกล่าวก็สะท้อนภาพนี้ให้เห็นอย่างชัดเจนอีกหนึ่งจุดเด่นที่วิดีโอยกขึ้นมาคือเรื่องทรัพย์สินจากทรัพย์สินทางปัญญาที่หลายคนมักมองข้ามเช่น ลิขสิทธิ์เพลงภาพลักษณ์และการถือหุ้นในโปรเจกต์ต่างๆหากศิลปินมีผลงานที่ได้รับความนิยมต่อเนื่อง รายได้จากลิขสิทธิ์สามารถเติบโตเป็นสินทรัพย์ระยะยาวที่สร้างผลตอบแทนแม้ในช่วงที่ไม่มีผลงานใหม่ซึ่งถือเป็นรูปแบบรายได้ที่สำคัญของศิลปินระดับโลกรวมถึงลิซ่าด้วยการบริหารลิขสิทธิ์อย่างเป็นระบบสามารถเปลี่ยนงานศิลปะให้เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายคนประเมินว่าทรัพย์สินของลิซ่าอาจสูงกว่าศิลปินทั่วไปแม้จะไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการก็ตามวิดีโอยังกล่าวถึง เป้าหมายทางการเงินที่อาจเป็นแรงผลักดันให้ลิซ่ายังคงขยายงานไปสู่หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตการร่วมแสดงในโปรดักชันพิเศษหรือการทำงานร่วมกับแฟชั่นเฮาส์ระดับโลกจุดเด่นของลิซ่าคือความสามารถในการเชื่อมโยงวัฒนธรรมเอเชียเข้ากับตลาดยุโรปและสหรัฐในลักษณะที่ศิลปินเพียงไม่กี่คนทำได้ช่วยเปิดตลาดใหม่ให้ทั้งตัวเธอและแบรนด์ที่ร่วมงานด้วยการขยายฐานผู้ชมเช่นนี้ส่งผลให้ความต้องการตัวเธอในอุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งย่อมสะท้อนกลับมาที่มูลค่าทางเศรษฐกิจของเธอโดยตรงการพูดถึง งอความร่ำรวยของลิซ่าในวิดีโอไม่ใช่เพียงเรื่องตัวเงินแต่เป็นการสะท้อนปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่เรียกว่า Global Idol Economy ซึ่งเกิดจากแรงสนับสนุนของแฟนเพลงทั่วโลกที่พร้อมผลักดันศิลปินที่ตนรักให้เติบโตทั้งด้านชื่อเสียงและเศรษฐกิจลิซ่าคือหนึ่งในศิลปินที่ได้รับประโยชน์จากปรากฏการณ์นี้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะในแง่ยอดขายผลงานเพลงที่ติดอันดับโลกหรือความเคลื่อนไหวในโซเชียลที่สร้างกระแสในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศการเติบโตด้านรายได้ของลิซ่าจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เกิดจากโครงสร้างตลาดเพลงยุคใหม่ นี่ให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพอัตลักษณ์และความสามารถในการสร้างอิทธิพลอย่างต่อเนื่องท้ายที่สุดวิดีโอที่นำเสนอเรื่องทรัพย์สินของลิซ่าแม้จะใช้มุมมองเชิงบันเทิงแต่ก็สะท้อนภาพที่แท้จริงของศิลปินระดับโลกในยุคปัจจุบันนั่นคือความสำเร็จทางการเงินไม่ได้เกิดจากโชคหรือความบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนักการวางกลยุทธ์ทางอาชีพการขยายรายได้หลายมิติและการรักษาภาพลักษณ์ในฐานะศิลปินมืออาชีพลิซ่าคือหนึ่งในตัวอย่างศิลปินที่สามารถเปลี่ยนชื่อเสียงให้กลายเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่จำเอ เป็นต้องเปิดเผยตัวเลขต่อสาธารณะวิดีโอนี้จึงไม่เพียงพูดถึงความร่ำรวยแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของศิลปินยุคโลกาภิวัตน์ที่ใช้ความสามารถและอิทธิพลทางวัฒนธรรมสร้างทรัพย์สินที่แท้จริงในระยะยาวทุกด้านเพื่อขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพประเด็นการเปิดเผยทรัพย์สินของลิซ่าศิลปินหญิงระดับโลกที่เติบโตจากระบบไอดอลเกาหลียังคงเป็นหัวข้อที่ทำให้หลายสำนักข่าวต้องหยิบมาวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องเนื่องจากลิซ่าไม่ได้เป็นเพียงนักร้องหรือศิลปินเคป๊อปทั่วไปแต่เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพล ทางวัฒนธรรมสูงที่สุดในโลกยุคปัจจุบันความสนใจต่อทรัพย์สินของเธอไม่ได้เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลมาจากความสำเร็จระดับสากลที่สะท้อนพลังของเศรษฐกิจบันเทิงยุคใหม่ที่สามารถสร้างทรัพย์สินมหาศาลให้บุคคลที่สามารถเชื่อมต่อกับผู้ชมทั่วโลกได้อย่างแท้จริงรายได้ของลิซ่ามาจากหลายแหล่งทั้งการแสดงการทำงานร่วมกับแบรนด์ luxury การเป็น Global Ambassador และผลงานด้านแฟชั่นซึ่งล้วนมีมูลค่ามหาศาลในตลาดโลกแม้ตัวเลขที่แน่นอนจะไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่ผู้เชี่ยวชาญต่างเห็นตรงกันว่าความมั่งคั่งของเธอเติบโตอย่างต่อเนื่องและอยู่ในระดับที่ดึงดูดความสนใจของนักวิเคราะห์ธุรกิจมากขึ้นทุกปี รายได้ของลิซ่าไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะงานบนเวทีหรือการออกอัลบั้มใดอัลบั้มหนึ่งแต่กระจายตัวอยู่ในหลายอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกับอิทธิพลของเธอในฐานะ global star ไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งค่าการแสดงบนเวทีค่าลิขสิทธิ์เพลงรายได้จากโฆษณาและค่าร่วมงานจากแบรนด์ระดับโลกอย่างเซลีน เบเกอรี่และอีกหลายแบรนด์ซึ่งมีมูลค่าสูงในตลาดแฟชั่นระดับพรีเมียมนอกจากนี้เธอยังเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดบนโซเชียลมีเดียโดยมียอดผู้ติดตามหลายสิบล้านคนทั่วโลกทำให้ช่องทางออนไลน์ของเธอมีมูลค่าเชิงเศรษฐกิจสูงขึ้นตามไปด้วย การวิเคราะห์วิดีโอนี้จึงมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างรายได้หลายมิติที่ทำให้ลิซ่ากลายเป็นหนึ่งในไอดอลที่มีรายได้รวมสูงที่สุดในยุคปัจจุบันแม้ไม่มีการเปิดเผยยอดอย่างเป็นทางการแต่รูปแบบของรายได้และมูลค่าตลาดที่ลิซ่าสร้างได้นั้นสามารถยืนยันได้ว่าทรัพย์สินของเธออยู่ในระดับไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ทรัพย์สินของลิซ่าเติบโตอย่างโดดเด่นคือการที่เธอสามารถสร้างทรัพย์สินไร้รูปแบบซึ่งมีมูลค่ามากกว่าอสังหาริมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากทั่วไปทรัพย์สินเหล่านี้รวมถึงอิทธิพลทางแฟชั่นความนิยมบนแพลต ฟอร์มดิจิทัลการเป็นผู้นำเทรนด์ระดับสากล และการมีความสามารถในการดึงดูดความสนใจของผู้ชมทุกเพศทุกวัยทั่วโลกความสามารถเหล่านี้กลายเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่หลายบริษัทต้องการโดยพร้อมจ่ายค่าตอบแทนสูงเพื่อให้ลิซ่าเชื่อมแบรนด์ของตนเข้ากับตลาดใหม่ๆ การสร้างกระแสแฟชั่นหรือเทรนด์หลังจากเธอปรากฏตัวในงานใดงานหนึ่งมีผลโดยตรงต่อยอดขายในหลายประเทศ จึงไม่น่าแปลกใจที่บทวิเคราะห์ในวิดีโอจะระบุว่ามูลค่าของลิซ่าอาจสูงกว่าที่หลายคนคาดคิดแม้จะไม่มีข้อมูลตัวเลขแน่ชัดแต่จากผลกระทบทางตลาดที่เห็นได้จริงเธอถือเป็นหนึ่ง งงในทรัพย์สินสำคัญของอุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลกวิดีโอยังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแนวโน้มการลงทุนของลิซ่าซึ่งแม้จะไม่มีข้อมูลเปิดเผยโดยละเอียดแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าศิลปินระดับนี้มักมีการลงทุนในหลากหลายรูปแบบเช่นการทำธุรกิจส่วนตัวการลงทุนด้านแฟชั่นสตูดิโอสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือแม้แต่การถือหุ้นในโปรเจกต์เพลงซึ่งเป็นแนวทางที่ศิลปินระดับโลกหลายคนใช้เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินระยะยาวนอกจากนี้ลิซ่ายังมีภาพลักษณ์ที่เหมาะสมกับการสร้างแบรนด์ของตนเองในอนาคตไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แฟชั่นน้ำหอมหรือโปรเจกต์ ต่อด้านการออกแบบซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของเธออย่างมหาศาลการวิเคราะห์เหล่านี้สะท้อนแนวคิดว่าความร่ำรวยของลิซ่าไม่ได้เกิดจากรายได้เพียงครั้งคราวแต่เกิดจากการวางรากฐานการเงินอย่างรอบคอบและต่อเนื่องนอกจากรายได้จากงานศิลปินลิซ่ายังมีบทบาทสำคัญในวงการแฟชั่นที่ทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจของเธอเพิ่มขึ้นหลายเท่าการเป็น Global Ambassador ทำให้เธอเป็นใบหน้าหลักของแบรนด์ในแคมเปญระดับโลก ซึ่งค่าตอบแทนในตำแหน่งนี้แตกต่างอย่างมากจากการเป็นพรีเซนเตอร์ทั่วไป เพราะเกี่ยวข้องกับการออกแบบการถ่ายโฆษณาทั่วโลกการเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคและการร่วมงานเฉพาะกิจที่มีสื่อจากทั่วโลกให้ความสนใจการปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวในงานระดับนานาชาติสามารถสร้างกระแสในโซเชียลได้ในวงกว้างและส่งผลต่อยอดขายของแบรนด์แบบทันทีทันใดสื่อหลายแห่งจึงยกให้ลิซ่าเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจของวงการแฟชั่นโลกซึ่งเป็นคำที่สะท้อนมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เธอสร้างได้อย่างชัดเจนอีกหนึ่งปัจจัยที่วิดีโอยกขึ้นมาคืออิทธิพลในยุโรปและอเมริกาของลิซ่าที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความนิยมในฝั่งตะวันตกช่วยผลักดันให้ค่าตัวของเธอสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ เนื่องจากตลาดแฟชั่นและบันเทิงในภูมิภาคดังกล่าวมีมูลค่าสูงกว่าตลาดเอเชียบางส่วนและพร้อมจ่ายเพื่อให้บุคคลดังระดับโลกเป็นตัวแทนของแบรนด์การปรากฏตัวในงานคอนเสิร์ตโชว์พิเศษและงานระดับ วี ไอ พี เช่นปารีสแฟชั่นวีคทำให้ลิซ่ากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุดบนพรมแดงของยุโรปความนิยมระดับนี้สร้างมูลค่าทางการตลาดอย่างมหาศาล และทำให้สื่อหลายสำนักต้องวิเคราะห์ว่าทรัพย์สินของเธอน่าจะเติบโตเร็วกว่าศิลปินหลายคนในรุ่นเดียวกันรายได้จากลิขสิทธิ์ผลงานยังเป็นอีกหนึ่งทรัพย์สินเงียบที่สร้างผลตอบแทนไอ ลิซ่าอย่างต่อเนื่องแม้เธอจะไม่ได้ออกเพลงใหม่ทุกปีแต่ลิขสิทธิ์ผลงานที่มีผู้ฟังทั่วโลกสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ให้เธอในระยะยาวเมื่อผลงานถูกสตรีมถูกใช้ในคลิปถูกนำไปแสดงสดหรือถูกขายในแพลตฟอร์มต่างๆศิลปินจะได้รับส่วนแบ่งตามระบบลิขสิทธิ์ซึ่งสำหรับศิลปินระดับโลกรายได้เหล่านี้สามารถเพิ่มขึ้นปีต่อปีโดยไม่ต้องทำงานหนักเหมือนในช่วงเดบิวต์นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผู้วิเคราะห์หลายรายเชื่อว่าทรัพย์สินของลิซ่าน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนแม้จะไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการก็ตามวิดีโอยังกล่าวถึง การขยายกิจกรรมของลิซ่าไปสู่หลายประเทศ ทั้งในฐานะศิลปินและนักแสดงเวที ซึ่งสะท้อนถึงกลยุทธ์การเป็น Global Icon มากกว่าเพียงแค่ไอดอลจาก K-pop ความสามารถในการทำงานข้ามวัฒนธรรมและข้ามภูมิภาคทำให้ลิซ่ามีความได้เปรียบในการสร้างฐานแฟนใหม่และขยายรายได้ในตลาดสากล ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ค่าตัวของเธอมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปีการปรากฏตัวของเธอมักสร้างความเคลื่อนไหวให้กับสื่อทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งนี้ทำให้บริษัทต่างๆ พร้อมที่จะร่วมงานกับเธออย่างต่อเนื่องและถือเป็นแรงผลักดันสำคัญต่อการขยายทรัพย์สินรวมในระยะยาว การวิเคราะห์วิดีโอยังชี้ให้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เศรษฐกิจแฟนคลับระดับโลก Global Fandom Economy ซึ่งเป็นพลังที่ผลักดันรายได้ของลิซ่าอย่างมหาศาลแฟนคลับของเธอกระจายอยู่ในทุกทวีปสนับสนุนผลงานทั้งเพลงแฟชั่นและโฆษณาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการซื้ออัลบั้มสตรีมเพลงสนับสนุนสินค้าหรือสร้างกระแสในโลกออนไลน์พลังของชุมชนแฟนคลับระดับโลกทำให้ลิซ่ามีศักยภาพสูงในการสร้างรายได้จากทุกกิจกรรมที่เธอมีส่วนเกี่ยวข้องและนี่คือเหตุผลที่ทำให้สื่อจำนวนมากยกให้ลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในยุคนี้ท้ายที่สุดความร่ำรวยของลิซ่าไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเงินแต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนักการวางกลยุทธ์และการสร้างอิทธิพลในอุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลกที่มีการแข่งขันสูงวิดีโอนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าลิซ่าสามารถเปลี่ยนชื่อเสียงให้กลายเป็นทรัพย์สินทางเศรษฐกิจที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแม้จะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดแต่เส้นทางอาชีพของเธอเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าความมั่งคั่งที่หลายคนพูดถึงนั้นมีพื้นฐานจากความสามารถจริงไม่ได้เกิดจากกระแสชั่วครั้งคราวลิซ่าจึงเป็นตัวแทนของศิลปินยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จทั้งด้านชื่อเสียงและด้านเศรษฐกิจอย่างแท้จริงการพูดถึงทรัพย์สินของลิซ่านั้นไม่ใช่เพียงกระแสชั่ววูบแต่สะท้อนภาพความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมบันเทิงโลกที่ศิลปินสามารถก้าวจากเวทีเล็กสู่ระดับสากลได้เพียงด้วยพลังของความสามารถและอิทธิพลทางโซเชียลวิดีโอนี้หยิบให้เห็นมุมที่หลายคนอาจไม่เคยคิดนั่นคือมูลค่าที่ลิซ่าถือครองไม่ได้สะท้อนแค่ความร่ำรวยส่วนตัวแต่สะท้อนถึงพลังทางเศรษฐกิจที่เธอสร้างได้ในตลาดเพลงแฟชั่นความบันเทิงและสื่อโฆษณาการเติบโตอย่างรวดเร็วของเธอในฐานะศิลปินหญิงเอเชียที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของโลกทำให้ทรัพย์สินของเธอกลายเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์ธุรกิจต้องจับตาเพราะทุกความเคลื่อนไหวของลิซ่าสามารถสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจได้อย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่แบรนด์ระดับลักชัวรีจนถึงผู้ผลิตสื่อระดับนานาชาติความสำเร็จของลิซ่าไม่ได้เกิดจากโชคแต่เป็นผลลัพธ์จากการทำงานหนักทั้งหมดตั้งแต่อายุยังน้อยตั้งแต่ช่วงที่เธอเป็นเด็กฝึกในเกาหลีใต้จนถึงวันที่ได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกวง Blackpink เธอเป็นหนึ่งในศิลปินที่พัฒนาความสามารถทั้งด้านการร้องการเต้นและความสามารถด้านเวทีมา อย่างต่อเนื่อง ความสามารถเหล่านี้สร้างมูลค่าให้เธอแบบเป็นการลงทุนระยะยาวโดยรายได้จากการแสดงค่าตัวคอนเสิร์ตและสัญญาด้านดนตรีเติบโตขึ้นตามความนิยมที่ขยายไปทั่วโลกวิดีโอได้ชี้ให้เห็นว่าการมองทรัพย์สินของลิซ่านั้นต้องมองผ่านมุมโครงสร้างรายได้หลายทางไม่ใช่เพียงรายได้จากเพลงแต่เป็นภาพรวมที่รวมถึงอุตสาหกรรมบันเทิงทั้งหมดที่มีเธอเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนสำคัญหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ลิซ่ากลายเป็นบุคคลที่นักธุรกิจต้องสนใจคืออิทธิพลข้ามวัฒนธรรมของเธอไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับในเอเชียยุโรปอเมริกาหรือตะวันออกกลางทุกภูมิภาคต่างให้การตอบรับอย่างท่วมท้นต่อทุกผลงานและการปรากฏตัวของลิซ่าสิ่งนี้ทำให้แบรนด์ชั้นนำต้องการร่วมงานกับเธอเพราะเธอไม่เพียงนำเสนอภาพลักษณ์ที่แข็งแรงแต่ยังสร้างยอดขายได้จริงในระดับโลกวิดีโอยกตัวอย่างการที่ลิซ่าเพียงโพสต์ภาพเดียวก็สามารถผลักดันยอดขายสินค้าในหลายประเทศให้เพิ่มขึ้นได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง นี่คือพลังของสินทรัพย์ไร้รูปแบบที่นักการตลาดยกย่องว่าสำคัญกว่าพื้นที่โฆษณาหลายล้านดอลลาร์และเป็นเหตุผลที่ทำให้ทรัพย์สินของลิซ่ามีมูลค่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องรายได้อีกด้านหนึ่งทีณวิดีโอชี้ให้เห็นคือรายได้จากการเป็น global brand ambassador ของแบรนด์หรูที่ลิซ่าร่วมงานด้วยการตลาดของแบรนด์ระดับ luxury เช่นเซลีนและเบเกอรี่ต่างพึ่งพาบุคคลที่สามารถถ่ายทอดคุณค่าของแบรนด์ได้อย่างทรงพลังและลิซ่าก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดในยุคนี้การปรากฏตัวในงานแฟชั่นวีคการถ่ายแคมเปญระดับโลกและการร่วมกิจกรรมพิเศษที่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์แบรนด์ล้วนมีค่าตอบแทนสูงกว่าปกติหลายเท่าวิดีโอยังวิเคราะห์ว่าทรัพย์สินของลิซ่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่เธอเข้าสู่วงการแฟชั่นระดับไฮเอนด์และการทำงานกับแบรนด์เหล่านี้เป็นแกนสำคัญในการสร้างมูลค่าใหม่ๆให้กับเธออีกหนึ่งมุมที่วิดีโอหยิบขึ้นมาคือการบริหารภาพลักษณ์อย่างเป็นระบบของลิซ่าซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของรายได้ในยุคดิจิทัลภาพลักษณ์ที่ต่อเนื่องสไตล์ที่ชัดเจนและการเลือกงานที่เหมาะสมทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีแบรนด์ภาพลักษณ์แข็งแรงที่สุดการรักษามาตรฐานและความเป็นมืออาชีพทำให้เธอได้รับความไว้วางใจจากบริษัทระดับโลกและเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ทรัพย์สินรวมของเธอเติบโตอย่างปลอดภัยและมั่นคงวิดีโอยังชี้เพิ่มเติมว่าศิลปินที่ มีการวางกลยุทธ์ภาพลักษณ์ที่ดีมักสร้างมูลค่าสูงกว่าในระยะยาวซึ่งลิซ่าคือหนึ่งในตัวอย่างสำคัญที่สุดในยุคนี้แม้ลิซ่าจะมีงานหลักในวงการเพลงแต่รายได้ด้านแสดงคอนเสิร์ตระดับโลกถือเป็นช่องทางสำคัญที่ทำให้ทรัพย์สินของเธอพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง การทัวร์คอนเสิร์ตในหลายทวีปมีรายได้มหาศาลในอุตสาหกรรม K-ป๊อป และ Blackpink ถือเป็นหนึ่งในวงที่ทำสถิติรายได้ระดับโลกหลายครั้งรายได้ส่วนนี้เป็นรายได้ที่สูงกว่าอุตสาหกรรมเพลงปกติหลายเท่าและการเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดยิ่งทำให้ลิซ่าได้รับการจับตาหยอ หางมากวิดีโอจึงชี้ว่าการทัวร์ระดับโลกคือสินทรัพย์สำคัญที่ทำให้ทรัพย์สินของเธอมีฐานที่แข็งแรงและเติบโตต่อเนื่องแม้ในช่วงที่ไม่มีอัลบั้มใหม่ออกมาลิขสิทธิ์ผลงานคืออีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่วิดีโอยกขึ้นมาและเป็นปัจจัยที่คนทั่วไปมักไม่มองเห็นรายได้จากเพลงยอดนิยมการใช้เพลงในโฆษณาคลิปออนไลน์และแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทำให้ศิลปินได้รับรายได้ต่อเนื่องแม้ไม่ได้ทำงานใหม่ซึ่งลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีผลงานโดดเด่นทั้งเพลงเดี่ยวและเพลงร่วมวงที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก รายได้จากลิขสิทธิ์จึงเป็นหนึ่งในกระแสเงิน สดระยะยาวที่เพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของเธออย่างชัดเจน วิดีโอได้ชี้ให้เห็นว่าการเติบโตด้านลิขสิทธิ์ของลิซ่าเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เธอมีสถานะทางการเงินที่แข็งแรงกว่าไอดอลหลายคนในรุ่นเดียวกันวิดีโอยังสะท้อนความสำเร็จของลิซ่าในฐานะบุคคลที่สามารถสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจระดับประเทศได้อย่างกรณีของประเทศไทยเมื่อเธอกลับมาแสดงหรือร่วมงานใดๆก็ตามมักมีผลต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารและสินค้าแบรนด์ไทยแบบเห็นผลทันทีแฟนคลับชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศเพื่อร่วมงานทำให้เกิดการกระตุ้นรายได้ ในหลายภาคส่วนปรากฏการณ์นี้ทำให้ลิซ่าถูกมองในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดของไทยซึ่งมูลค่าของอิทธิพลเช่นนี้ยิ่งทำให้การประเมินทรัพย์สินของเธอซับซ้อนมากขึ้นเพราะไม่ใช่แค่ตัวเลขรายได้แต่เป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจที่กว้างกว่านั้นหลายเท่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการมีฐานแฟนคลับระดับโลกที่มั่นคงซึ่งพร้อมสนับสนุนผลงานของเธอในทุกด้านแฟนคลับไม่เพียงช่วยโปรโมทผลงานเพลงแต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการสร้างยอดขายให้กับแบรนด์และโปรเจกต์ต่างๆที่ลิซ่าร่วมงานด้วยพลังของแฟนคลับที่กระจายอยู่ในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ทั่วโลกทำให้เธอกลายเป็นศิลปินที่สามารถสร้างรายได้ในระดับที่สื่อและนักเศรษฐศาสตร์ต้องหันสนใจวิดีโอได้วิเคราะห์ว่าฐานแฟนคลับระดับโลกคือสินทรัพย์ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิซ่าและเป็นปัจจัยที่สร้างความมั่นคงทางรายได้ในระยะยาวมากกว่ารูปแบบทรัพย์สินทั่วไปบทสรุปของวิดีโอชี้ให้เห็นชัดเจนว่าทรัพย์สินของลิซ่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากการทำงานหนักการวางแผนอย่างเป็นระบบและการใช้โอกาสจากตลาดโลกอย่างมีประสิทธิภาพ เธอเป็นตัวอย่างของศิลปินยุคใหม่ที่สามารถแปลงความนิยมให้เป็นสินทรัพย์ทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นรายได้จากเพลงแฟชั่นลิขสิทธิ์หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรมความมั่งคั่งของลิซ่าจึงไม่ใช่เพียงตัวเลขแต่คือภาพรวมของอิทธิพลทางศิลปะและเศรษฐกิจที่เธอสร้างขึ้นในระดับโลกและนี่คือสิ่งที่ทำให้สื่อหลายแห่งยกให้เธอเป็นหนึ่งในศิลปินหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนี้